ในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งหมดที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ มีดาวหนึ่งดวงที่ใหญ่โตจนได้รับฉายาว่า ราชาแห่งดาวเคราะห์ นั่นคือ ดาวพฤหัสบดี ดาวเคราะห์ที่ไม่เพียงแต่โดดเด่นด้วยขนาด แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลของระบบสุริยะที่เราอาศัยอยู่ ดาวพฤหัสคือใคร ดาวพฤหัสคือดาวเคราะห์ลำดับที่ ห้า จากดวงอาทิตย์ อยู่ห่างออกไปเฉลี่ยราว เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านกิโลเมตร ซึ่งใหญ่กว่าโลกถึง สิบเอ็ด เท่า และมีมวลมากกว่าโลกถึง สามร้อยสิบแปด เท่า ด้วยความโดดเด่นบนท้องฟ้า มนุษย์โบราณตั้งชื่อตามเทพเจ้าสูงสุดของโรมัน ที่รู้จักกันดี จูปิเตอร์ ซึ่งก็คือซุสในตำนานกรีกนั่นเอง ต่อมาในคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสิบ กาลิเลโอ กาลิเลอี ใช้กล้องโทรทัศน์ค้นพบดวงจันทร์สี่ดวงหลักของมัน ซึ่งก็คือ ไอโอ ยูโรปา แกนิมิส คาริสโต หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ กาลิลีอันมูนส์ การค้นพบครั้งนั้นได้เปลี่ยนความเข้าใจของเราที่มีต่อจักรวาลตลอดกาล ดาวพฤหัสจะไม่เหมือนกับโลกของเราที่เป็นดาวเคราะห์หิน เพราะมันคือดาวก๊าซยักษ์ที่ประกอบไปด้วยไฮโดรเจนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และฮีเลียมประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ คล้ายกับดวงอาทิตย์ มันมีชั้นเมฆหนาทึบ พายุขนาดมหึมา ที่โหมกระหน่ำมาหลายร้อยปี ที่เรียกว่า Great Red Spot และดาวพฤหัสนั้นจะมีสนามแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งหมดในระบบสุริยะจักรวาล ทำไมดาวพฤหัสถูกเรียกว่า ดาวฤกษ์ที่ล้มเหลว องค์ประกอบของมันชวนให้เราคิดว่า ดาวพฤหัสอาจเป็นดาวฤกษ์ แต่มันขาดสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนั่นก็คือ มวลแกนกลางของดาวฤกษ์ต้องร้อนและมีแรงกดดันสูงพอที่จะทำให้ไฮโดรเจนหลอมรวมเป็นฮีเลียม ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า นิวเคลียร์ฟิวชัน ซึ่งต้องการอุณหภูมิราว สิบ ล้านเคลวิน แต่มวลของดาวพฤหัสมีเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เท่าของดวงอาทิตย์ หรือราว สามร้อยสิบแปด เท่าของโลก ซึ่งน้อยเกินไปที่จะเริ่มปฏิกิริยาฟิวชันได้ หากจะกลายเป็นดาวฤกษ์จริงๆ มันต้องมีมวลมากกว่าปัจจุบันถึง แปดสิบ เท่า ถ้าดาวพฤหัสบดีมีมวลมากขึ้นสัก สิบสาม เท่า มันจะกลายเป็นดาวแคระน้ำตาลที่เรียกว่า Brown Dwarf ที่สามารถเกิดฟิวชันของดิวทีเรียมหรือไฮโดรเจนหนักได้ แต่ถ้าจะเป็นดาวฤกษ์แท้ มันต้องมีมวลมากขึ้นถึง แปดสิบ เท่า จึงจะเกิดฟิวชันไฮโดรเจนปกติได้ ถึงจะไม่เกิดฟิวชัน แต่ดาวพฤหัสก็ยังคงส่องแสงอินฟราเรดออกมา มากกว่าพลังงานที่มันได้รับจากดวงอาทิตย์ถึง สองจุดห้า เท่า พลังงานนี้มาจากความร้อนที่เหลือจากการก่อตัว และจากกลไกที่เรียกว่า Kelvin-Helmholtz Mechanism คือการที่ดาวค่อยๆ หดตัว และเปลี่ยนพลังงานศักย์โน้มถ่วงให้กลายเป็นความร้อน ดาวพฤหัสบดีไม่ใช่แค่ยักษ์ที่นิ่งเงียบ แต่มันทำหน้าที่เหมือนผู้พิทักษ์ของระบบสุริยะจักรวาล ซึ่งทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันโลก แรงโน้มถ่วงมหาศาลจะช่วยเบี่ยงเบนหรือดักจับดาวหางและดาวเคราะห์น้อยจำนวนมาก แทนที่จะพุ่งเข้าหาโลก นอกจากนี้ดาวพฤหัสยังทำหน้าที่เป็นผู้จัดระเบียบ มันสร้างรีโซแนนซ์กับดาวเคราะห์น้อยทำให้เกิดช่องว่าง และช่วยรักษาสมดุลของระบบ ลองจินตนาการ หากดาวพฤหัสกลายเป็นดาวฤกษ์ ระบบสุริยะของเราจะกลายเป็นระบบดาวคู่ วงโคจรของดาวเคราะห์โดยเฉพาะโลกจะไม่เสถียร และโลกอาจถูกผลักออกจากเขตที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิต ในสภาพแบบนั้น ชีวิตอย่างที่เรารู้จักอาจไม่เคยเกิดขึ้นเลย ดังนั้นคำว่าดาวฤกษ์ที่ล้มเหลวจึงไม่ได้หมายความว่าดาวพฤหัสด้อยค่า แต่ในทางกลับกันมันคือพระเอกผู้ปกป้องระบบสุริยะ คอยรักษาสมดุล และอาจเป็นเหตุผลที่โลกยังคงปลอดภัย พอให้สิ่งมีชีวิตอย่างเราได้ถือกำเนิดและดำรงอยู่จนถึงทุกวันนี้ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ